เพราะฉะนั้นทุกคนเราต้องปลอมตัวหน่อยไหมมันต้องปกปิดทั้งหมดทั้งตัวเพื่อให้แบบนัดจำไม่ได้จริงๆว่านี่คือบอสนะปลอมตัวหรือว่าทำแบบน่าสงสัยมากกว่าเดิม เอาจริงนะไม่รู้ว่ามาทำอะไรเนี่ยฮะคือเริ่มสงสัยแล้วอะ เหมือนแอบคุยโทรศัพท์อยู่กับใครเปล่าทุกคนดูดิ ใช่ไหมอะ คือคุยกับใครวะเฮ้ยว่าแล้วมันต้องมาเจอแบบนี้ทุกคนคือเรามองไม่เห็นเลยอะดูแบบขอเข้าไปดูใกล้ๆได้ไหม เรียกรถอะไรมารับอ่ะ เรียกแก๊ปมารับเหรอเนี่ยคือรถอะไรอ่ะ อ๋อ เดี๋ยวไปไหนอ่ะ ทุกคนคือไปแล้วอ่ะ เฮ้ยตอนนี้บอสไม่รู้ว่านัดกำลังจะไปที่ไหน คือเรียกแก๊ปมารับอ่ะอันนี้รถแก๊ปเหรอ โอ้โห มาเป็นกระบะเลย อะไรวะงงเพิ่งเคยเห็นทุกคนบอสเกิดอาการสงสัยว่ะคือบอสบอกว่าบอสไปส่งไหมคือนัทบอกว่าไม่เป็นไร กลัวแบบกลัวเธอรอนาน แต่มันหลายครั้งนะทุกคนไม่ใช่แค่ครั้งนี้นะ หลายครั้งมากที่แบบเรียกรถมารับหน้าบ้านเนี่ยแล้วบอสจะแบบไปส่งนัดแบบไม่ต้องไปหรอกงั้นทุกคนวันนี้บอสเตรียมไปละเตรียมที่จะออกแอบตามไปดูให้รู้ดีว่าไปไหนกันแน่เดี๋ยวเราขับรถตามไปเลยทุกคน แต่ว่าทุกคนถ้าเราไปแบบนี้ ถ้าไปแอบดูนัดคงจับได้แน่เลยว่าเราแอบไปดูอ่ะเพราะฉะนั้นทุกคนเราต้องปลอมตัวหน่อยไหม เดี๋ยวเราต้องปลอมตัวหน่อยคือบอสไปหาซื้ออุปกรณ์ปลอมตัวมานิดนึงนะครับผมวันนี้เราจะปลอมตัวแบบไม่ให้ใครจำได้เลยว่านี่คือเราแต่บอสขาดอย่างหนึ่งขาดเสื้อฮูดเดี๋ยวบอสต้องไปหาเสื้อฮูดก่อนถ้าเราใช้เสื้อฮูดอยู่ที่บ้านนัดจับได้แน่นอนมันต้องปกปิดทั้งหมดทั้งตัวเพื่อให้แบบนัดจำไม่ได้จริงๆว่านี่คือบอสนะทุกคนรีบก่อนเลยเดี๋ยวดูดีว่าตอนนี้นัดถึงไหนแล้วเดี๋ยวเราขอเปิด GPS ดูก่อน โอ้ทุกคนไปไกลแล้วว่าขอไปก่อนนะครับผม มาถึงแล้วครับทุกคน ตอนนี้เราปลอมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ระหว่างทางเมื่อกี้หาซื้อเสื้อได้พอดีตอนทุกคนเรารีบเลยตอนนี้มาโคตรไกลเลยครับผม โทรหาดีกว่าว่า ตอนนี้ถามว่าทำอะไรอยู่ อยู่ที่ไหน อยู่ตรงไหน จะได้เดินหาง่ายๆไง
ว่าไง
ตอนนี้ถึงยัง
ถึงไหน
เอ้า ก็ถึงที่บอกไปทำธุระไง
อ๋อถึงแล้ว
แล้วทำอะไรอยู่ตอนนี้
ทำอะไรก็ไม่ได้ทำอะไร
เอ้า แล้วเธอไปที่ไหนอะ
ก็มาแถวสยาม
อ๋อ แล้ว สยามอยู่แถวไหนอ่ะ
อ่ะสยามแถวไหนคืออะไร
อยู่ตรงไหนแถวอยู่ตรงไหนของสยามไหมเผื่อเขาได้ได้ฝากซื้อของแบบมากินหน่อย เพราะเธอไปแถวสยามพอดีไง
อ่าก็อยู่แถวสยามอันเนี้ยที่มันเป็นข้างนอกอะสยามสแควร์อะเธอ
อ๋อสยามสแควร์เหรอ อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวถ้าเขาคิดออกแล้วว่าเขาจะกินอะไรเดี๋ยวเขาโทรไปหานะ
อ่าอ่า
อ๋อโอเคครับผม เจอกันนะ
อ่า ฮะ
เปล่าจะกลับมาเจอกันที่บ้านนะ คือตอนนี้ไม่รู้ว่า ปลอมตัวหรือว่าทำแบบน่าสงสัยมากกว่าเดิมคือทุกคนเราต้องยังไงดีอ่ะ แบบนี้หรอครับ
सन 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 जा जा रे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  पवन।
ทุกคนอันนี้มันน่าสงสัยกว่าเดิมอีก ตอนนี้หลอดเข้าป่ามากทุกคนไม่รู้ว่าเราจะเจอนัดไหมอ่ะคือแบบที่เนี่ยมันใหญ่มากมันหาไม่เจออ่ะ โอ้โหแล้วผู้คนก็พลุกพล่านอ่ะ คือแบบ GPS มันอยู่ใกล้มากอ่ะแต่เราหาไม่เจอทุกคนไม่รู้ว่าแบบอยู่ตรงไหนอ่ะ ขอเดินหาก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ยแอบเนียนอยู่นะทุกคนเหมือนเราเป็นคน แขกนิดนึง ได้อยู่นะได้อยู่นะ แต่หนวดจะชอบตบอะดิ ทุกคนตอนนี้เราเจอนัดแล้วแป๊บนึง เราเห็นนัดแล้วอ่ะ กำลังซื้อน้ำอยู่อ่ะ เฮ้ยคือแบบบังเอิญมากมาเจอวันนี้ เราต้องแอบตรงนี้นะครับทุกคน คืออยู่ใกล้มาก เห็นร้านไหมครับผมร้านอยู่ข้างหน้านู่น คืออยู่ใกล้มากๆเราต้องแอบก่อนเดี๋ยวนัดเห็น โอเคทุกคนตอนนี้เราขอทิ้งระยะห่างนิดนึงนะครับผม คือมันเหนื่อยอะเนี่ยแอบตามอะแล้วก็แบบปลอมตัวไปด้วยอะเหนื่อยจริงๆอะแต่เราก็ต้องแบบจับให้ได้ว่าวันเนี้ยมาทำอะไรคือแบบมันกลางสยามเลยทุกคนบอยคิดว่าแบบมันต้องนัดเจอใครสักคนอะเพราะมันกลางสยามอะ ทุกคนเข้าไปแล้วไปแล้ว ทุกคนคือตอนนี้การเดินไปนะครับผม คือแบบเราต้องแอบถ่ายระยะไกลๆนิดนึงนะครับ ตอนนี้บอยแกล้งแอบกดตังค์ที่ธนาคารอยู่นะครับผมเดี๋ยว แอบดูอยู่ดิ ยังอยู่ที่เดิมไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ เหมือนมองมาว่ะ เชื่อเหมือนมองมา วิ่งแอบไปไกลก่อน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เหมือนแอบคุยโทรศัพท์อยู่กับใครเปล่าทุกคนดูดิ ใช่ไหมอ่ะ เฮ้ยเหมือนคุยกับใครอ่ะ เดี๋ยวขอแบบ โทรไปเช็คก่อนดีว่าทำอะไรอยู่ดูดิว่าแบบจะตอบตรงที่เราถามไหม ฮัลโหล อยู่ไหนเนี่ย
อะไร
อยู่ไหน
อยู่ไหนก็อยู่ห้างทำไมเหรอ
มาทำอะไรที่ห้างอ่ะ
ก็มา ไม่รู้
คือทำไมไม่รู้อะฮะตอนแรกก็ถามว่าจะไปไหนก็ไม่บอกเขาอยากรู้ว่าดีบอกดีว่าตอนนี้ทำอะไรมาทำอะไรที่ห้างอ่ะ
อ๋อบอกว่าไม่รู้
เอาบอกนิดนึงบอกนิดนึงเชี่ยก้าววางสายบอสเลยเหรอ ตอนนี้คือระยะใกล้เรามากอ่ะ นัดอยู่ใกล้เรามาก เนี่ยทุกคนไม่รู้ว่าทำอะไรวะเดินเฮ้ยเหมือนเชี่ย มองมา ชิบหายแล้ว มองมามองอยู่ไหมอะ เฮ้ยมองอยู่ไหมเราไม่รู้ว่ะเดินไปก่อนแล้วกัน เชี่ยเหมือนเดินมาว่ะ หนีก่อนหนีก่อนทุกคนเดี๋ยวจับได้ โอ้ยร้อน คือตอนนี้ร้อนมาก เข้าไปในร้าน อุ้ย ไม่ได้มองมาใช่ไหมคือเข้าไปในร้านอะ ทุกคนเห็นใช่ไหมนู่นอยู่นู่น เดี๋ยวเราขอตามมาใกล้ๆวันนี้นิดนึงนะครับผม ทุกคนเห็นไหมแบบกำลังซื้อเสื้อผ้าอยู่นะครับ ไปข้างในร้านแล้วอะ ทุกคนครับเดี๋ยวบอสจะแอบเข้าไปด้วยดีกว่าบอสคิดว่าวันเนี้ยบอสปลอมตัวได้เนียนอยู่นะเดี๋ยวแอบไปดู ในร้านเลยทุกคน นี่อยู่ข้างหน้าเรานะครับผม เราก็ทำเป็นเลือกเสื้อผ้าก่อนนะ เดินมาเดินมาเดินมาแล้ว ทุกคนคือตอนนี้ ออกไปแล้วนะครับผมตอนนี้ออกไปแล้วนะครับผม คือออกจากร้านเมื่อกี้ตอนนี้กำลังไปไหนแล้วอะ ไม่รู้ว่าเดินไปไหนแล้วอะ เอาจริงนะไม่รู้ว่ามาทำอะไรเนี่ยฮะคือเริ่มสงสัยแล้วอะเหมือนแบบ ไม่มีอะไรทำเหมือนมาเดินเล่นๆหรอหรือว่าไงอะคือมาเดินเล่นๆหรอแต่ไม่ชวนเราคือไม่ใช่ดิทำไมไม่ชวนเราอะคือแบบมันน่าสงสัยนะทุกคนคือมาเดินแบบซื้อน้ำเข้าร้านเสื้อผ้าซื้อขนมแต่ไม่ชวนบอสมาคือมันอะไรวะ เดี๋ยวก่อนนะ คือคุยกับใครวะเฮ้ยว่าแล้วมันต้องมาเจอแบบนี้ เฮ้ยยังไงวันนี้คุยกับใครอะเอาแล้วไงทุกคนนี่ไงบอสว่าแล้วมันเริ่มแปลกๆแล้วเนี่ยคุยนานด้วย เฮ้ย ไม่ใช่แล้ววะ ยังไงดีวะเนี่ย เอาแล้ววะบอสว่าแล้ว เฮ้ยคุยตั้งนานคุยไม่หยุดอีกอะ ดูดิ เดินมาแล้วเชี่ย เดินมาแล้ววะ เมื่อกี้มันคืออะไรอะทุกคนเห็นอย่างที่บอสเห็นไหมอะคือเจอผู้ชายสองคนแล้วก็คุยอะไรก็ไม่รู้ว่าคือตอนเนี้ยมาเลือกเสื้อผ้าอีกแล้ว คือมันหลังจากเมื่อกี้ทุกคนแบบ คือเข้าไปในร้านเสื้อผ้าแล้วทุกคนคือเรามองไม่เห็นเลยอะคือแบบขอเข้าไปดูใกล้ๆได้ไหม นัดเจอใครอีกเปล่า คือทุกคนเมื่อกี้บอสมันน่าสงสัยมากไม่รู้ว่าในร้านอ่ะแบบมันมีใครหรือเปล่าคือแบบ โอ้ย
ได้แบบเห็นเดินตามนานแล้วอ่ะได้แบบเห็นเดินตามนานแล้วอ่ะได้แบบเห็นเดินตามนานแล้วอ่ะ อะไร
ไม่มีครับผม ไม่มีครับ
เดี๋ยว แล้วมาทำไม
Game over.
ก็เธอไม่บอกเขานี่หว่าว่าเธอจะไปไหนอะฮะ
บางทีเขาก็ไม่ได้ plan เธอว่าเขาจะไปไหนทำอะไร
ต้องเลยเธอไม่เคยบอกว่าเดี๋ยวนี้ฮะ บอกว่าไม่ทำธุระอย่างเดียว ไม่รู้ว่าธุระของเธอคืออะไรเนี่ย ธุระของเธอคือมาเดินห้างแบบนี้เนี่ยนะไม่ชวนเขาเนี่ยนะ
เขากำลังจะไปทำหน้าไปคลินิกแล้วมันทำนาเขาเลยไม่อยากให้เธอมารอ เขาก็เลยมาเดินเล่นรอนี่ไงไม่เห็นหรอว่ากว่าเขาจะถึงเวลากว่าเขาจะถึงคิวมันก็นานแล้วตอนที่ทำมันก็นานอีก
อ๋อเหรอ
เธอก็จำได้ทุกครั้งแล้วเขาไป
ไม่บอกเขาแต่ได้ว่าจะไปทำหน้า
เธอฟังไว้เลยว่าเขาอ่ะไม่ได้ไปไหนอะไรหรอกก็มีอยู่แค่เนี้ย
โอ้ย ก็ที่หลังบอกกันแต่แรกก็ได้ฮะว่าจะไปทำหน้าจะได้ไม่ต้องมาตั้งตามเนี่ยฮะ คือรู้ไหมขับรถมาเป็นชั่วโมงรถก็ติด นี่กว่าจะมาถึงไม่รู้ว่าจะมาเจอเธอไหม
ก็นั่นแหละก็เลยกังวลว่าเธอมาทำไมเดี๋ยวแบบโอ๊ย มาลำบากดูดิเหงื่อเต็มไปหมด
เหนื่อย
ทีหลังจะตามมาอีกไหม
เธอก็ร้อนแล้ว
แล้วทีหลังจะตามมาอีกไหมเนี่ย
ร้อนไม่ไหวแล้วตอนนี้
ทีหลังจะตามมาอีกเปล่า
ไม่แน่ งั้นก็เธอทำตัวมีพิรุธเมื่อไหร่
งั้นก็ตามให้ตลอดชีวิตแล้วกัน
ถอดเสื้อแล้วนะร้อนนะร้อนมากเลยนะ
โอ้โหแล้วไปซื้อเสื้อใหม่มาด้วย เธอนี่
ซื้อให้เธอไง
เลย
เขาเสร็จแล้วเขาให้เธอใส่ต่อ
ไม่เขาร้อนอยู่ไม่เอาร้อน
ต้องซื้อให้เธอเห็นไหม
ไม่ ไปเลยไม่เอา
บอกกันดีๆนะ
ไม่บอก
จะได้ไม่ต้องตามแล้ว
ไม่บอกแล้วงั้นก็ดีแล้วแหละที่เธอมาเพราะว่า
ทำไม
ก็ได้ไม่ต้องนั่งรถแล้วเธอพาเขาไปหน่อยแล้วกัน
โอ้ยเขาไม่อยากไปรอแล้วไปรอที่บ้านแล้วกันนะ
ไม่
มา
เองก็ต้องรับผิดชอบ
ไม่เอาเจอกันที่บ้านนะครับ
ไป
เจอกันที่บ้าน
ไปเจอกันที่รถเร็วๆ
A few moments later.
นี่ไงตอนนี้ก็ถึงแล้วนะครับที่ดรโทนี่คลินิกตั้งแต่เธอพามาครั้งแรกเธอจำได้ไหมว่าประมาณปีที่แล้วปะ
นานมากนะ
ก็นั่นแหละหลังจากนั้นอ่ะเขารู้สึกว่าที่นี่อ่ะคุณหมอดีมากแล้วก็ทำบริการคือแบบทุกอย่างคือทำด้วยใจคือเขาชอบมากๆและเนี่ยเขาก็มาทำต่อ หลังจากนั้นทุกไอเธอสังเกตดีๆทุกเดือนเขามาตลอด
ใช่
และนี่ก็มาอีก
เอาจริงนะเธอมาพร้อมกับสายฝนอะ
ใช่ไงมาเลยฝนตกเลย
ฮะ ดีนะตอนแรกไม่ตกอะฮะ
แล้วตกหนักด้วย
ดีนะมาถึงนี่กันก่อนอะ
ใช่แล้วเธอนั่นแหละไม่รู้จะตามอะไรขนาดนั้น
เอาถ้าเธอไปแอบไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายอะฮะ
แล้วเขาเคยทำเหรอ
เคย
ตอนไหน
ตอนในฝัน ก็ฝันว่าเธอ
แบบว่า
มันไม่ใช่คนดีอะไม่ใช่บุคลิกเนี่ย ไอ้ที่เขาบุคลิกอะเหมือนมาทุสอนอะ
เออคือเธอดูหนังเยอะเกินแล้ว เมื่อกี้เราถ่ายรูปกับคุณหมอนะครับซึ่งเป็นคุณหมอโทนี่นั่นเองนะครับเป็นเจ้าของคลินิกนี้นี่เอง
ใช่ตามชื่อเลยด็อกเตอร์โทนี่
เจ้าของ ดรโทนี่เลยใช่ซึ่งคุณหมอเมื่อกี้ผิวดีมาก คือแบบ
เออผิวดีจนแบบ
ผิวดีมากคือนั้นคือตาย
อิจฉา
นี่เรียกว่าตายเลย คือแพ้คุณหมอมากเลยคุณหมอแบบทั้งผิวหน้าก็ดีสุขภาพดูขนาดอะไรอาบน้ำวันละ100 รอบอะแต่เนี่ยยังเหมือนคนไม่อาบน้ำที
เออจริงวันนี้ดูแบบคนไม่อาบน้ำอะ
เขากัดตัวเองได้แต่เธอห้ามกัด ตอนนี้ที่รู้สึกแบบหนักๆเลยนะครับก็คือเป็นพวกรอยสิว
อ่าโอเค
หลุมสิวอะไรเงี้ยครับที่ยังคงเหลืออยู่
อืม ยังเหลืออยู่บ้างเนาะนะครับนะโอเคเดี๋ยวหมอจะฉีดเป็นตัวกระตุ้นคอลลาเจนชื่อจูวิลุเนาะแล้วก็เดี๋ยวใช้เทคนิคตัดพังผืดใต้หลุมสิวด้วยมันก็จะได้ทำให้หลุมสิวอะตื้นขึ้นเพราะบางจุดมันติดพังผืดก้นหลุมมันก็เลยจะดีขึ้นไม่มากเท่าไหร่แต่รวมๆมันก็เนียนขึ้นอ่ะ
<coughs>
อะไร
เดี๋ยวคือมาทำหน้าหรือว่ามากินขนมเนี่ย
แล้วกินไป5 อันแล้วนั่นน่ะ
โอ้ยไม่ใช่อะไรขนมที่เขาชอบคือที่นี่ดูแลดีมากอะเหมือนอยู่บ้านทำตัวเหมือนอยู่บ้านตอนเนี้ย
เมื่อกี้ที่ไปปรึกษาคุณหมอมาคุณหมอแนะนำให้นัทเนี่ยทำ2อันเลยนะครับก็คือมีในเรื่องของ Sofwave นะแล้วก็
อืม
Juvelook ก็เดี๋ยวมันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวทุกคนก็น่าจะเห็นกันเนาะเพราะนัทเองก็ไม่เคยทำ
คร่าวๆคุณหมออธิบายว่า
ยกกระชับแล้วก็เรื่องของหลุมสิวอะไรอย่างนี้เรื่องหลุมสิวทุกคนรู้ป่ะถ้าใครเคยเป็นสิวแล้วแบบมันต้องรักษายาวนะเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้ตัวเองเป็นสิวมันจะเหนื่อย
อ่ะ จริง อืม
<laughs> นี่ทุกคนเพิ่งเห็น
อุ้ย พอเจมินาย
โค้ชเจมินายเอ็กกับดรโทนี่โอ้ยน่ารักมากมึงนายคนนี้อ่อนโยนปกป้องผิวนายคนนี้ผิวใส
โอ้ยน่ารักมากอ่ะ แล้ว
อ๋อ
นายคนเนี้ยไม่ดูแลตัวเอง
เนี่ยตัวเองไม่อาบน้ำด้วย
แล้วต้องมาดูแลก็ต้องให้ดรโทนี่ช่วยดูแล
ช่วยดูแลหน่อย อ๋อ <laughs> เมื่อกี้เจ็บ
เป็นไงบ้าง
เจ็บนะเจ็บนิดนึงแหละแต่ว่ามันก็ทนได้เนาะก็
อะไรเธอก็เจ็บทุกอย่าง
เอาใช่
จริง
คือเป็นคนที่ชอบอุทานว่าเจ็บบ่อยไหมเจ็บเจ็บเจ็บอะไรเงี้ยเป็นประจำ
<laughs> ขนาดเรา เออ ขนาดแบบอะไรมาจิ้มหน้านิดเดียวเจ็บละ
เจ็บ หรือไม่เธอเอาขามาโดนก็เจ็บ ในวันที่จะพูดคำว่าเจ็บแต่ว่าอันนี้เมื่อกี้เป็นความเจ็บที่รู้สึกว่ายอมได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมเดี๋ยวมันจะดีขึ้นมันเป็นความรู้สึกอย่างนี้
ทน อืม อืม ก็คือเมื่อกี้มีอะไรบ้างนะอย่างแรก
ตอนแรกก็เราทำเป็นเครื่อง Sofwave นะครับเครื่องนั้นเนี่ยก็จะช่วยยกเห็นไหมทุกคนดูดิหน้ามันแบบดูยกขึ้นไหมอ่ะ
อืม
ยกขึ้นนะแล้วรู้สึกเมื่อกี้นั่งไปเข้าน้ำมาแอบส่องกระจกแล้วแบบเฮ้ยหน้ามันยกขึ้นมันดูแบบ
โอ้ย ดูชัดขึ้นอยู่นะ
แล้วกรอบหน้านี่ทุกคนดูดิกรอบมันแบบเข้าไปเลยจะสร้างคอลลาเจนไปเรื่อยๆประมาณเดือนหนึ่งก็จะฟูขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วก็ตัวที่2เมื่อกี้ที่ทำก็จะมี
ใช่
subcision ใช่ไหมที่เข้าไปลอกพังผืดแล้วก็พร้อมกับเติมจูวีลุกทำให้หน้าดูไม่โทรมอะไรอย่างนี้เธอตอนเธอเห็นเธอว่าไงน่ากลัวไหม
ใช่ ก็โหดอยู่นิดนึงอันนี้เป็นขั้นโหดเลยนะ
พูดตรงๆว่ากลัวมากเชื่อไหมทุกคนเมื่อกี้นัดอะผ่านมาได้ทั้งที่นัดเป็นคนที่ขี้กลัวมากเพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองก็ขี้กลัวเหมือนกันก็ต้องทำได้แน่นอน
อืม
นัดทำได้ทุกคนก็ทำได้แน่นอน
ก็คือแบบอยากให้หายแหละก็ต้องทน
คือเอาจริงๆ
หลุมสิวอ่ะเป็นแบบ
เพราะฉะนั้นอย่าเป็นสิว ต้องบอกงี้ก่อนเลยอย่าเป็นสิวเป็นสิวแล้วลำบากชีวิตนี้จะแบบไม่มีความสุข
จริง
<laughs> แต่ว่าเราเป็นแล้วไงเราต้องยอมเอาเป็นว่าถ้าใครนะครับที่อยากสนใจอยากจะดูแลผิวหน้านะครับแล้วก็เรื่องของผิวตัวผิวกายอะไรเงี้ยก็สามารถมาได้เลยที่ดร.โทนี่คลินิกเดินทางง่ายมากสะดวกรู้ไหมทุกคนอยู่ตรงข้างๆเซ็นทรัลอีสต์วิลล์คือเดินมาแป๊บเดียวถึงเลยนะครับที่จอดรถก็มีเดินทางสะดวกมาใช้บริการกันได้คุณหมอน่ารักมาก